เป็นแบบใหม่จริงๆนะจีน่า
อ่า
คือก็ไม่อยากให้แฟนเพลงเนี่ยเหงานานนะครับ ล่าสุดพี่เจเจตรินครับ ก็เลยประเดิมโปรเจกต์เจตริน Delivery Concert ครับ ที่ส่งตรงความสนุกเสิร์ฟถึงบ้านแบบ Exclusive เลยทีเดียว อันนี้คือในบ้านนะฮะ
ค่ะ
จัดเต็มแบบแสงสีเสียงชุดใหญ่ โดยจ่ายเพียง สามแสน บาทเท่านั้น จีน่าลองดูไหม พร้อมกับ
<laughs> เอางี้หนูดูแบบนี้ดีกว่าเออดูแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ โอเค แล้วก็มีการจำกัดผู้เข้าร่วมปาร์ตี้ไม่เกิน ยี่สิบห้า คนนะครับ ล่าสุดเนี่ยประเดิมบ้านแรกไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็คือคุณเอ่อคุณเก่ง
จริงๆคอนเสิร์ตของพี่เจนี่
เอ่อคนจัดคนเก่งนะครับ อย่างคุณดาว พอฤทัยณรงค์เดชครับ ที่ขอควัก สามแสน จ่ายเน้นๆ ชวนเพื่อนๆเนี่ยมาปาร์ตี้กันแบบสุดมันด้วยกันครับ
แต่คนที่รักๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นบรรยากาศที่ สนุกมากๆค่ะแต่เรื่องโอกาสอะไรจริงๆก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนๆมานานนะคะแล้วเราก็ทราบว่าพี่เจเนี่ยก็มีโครงการที่จะจัดแบบเป็น exclusive ที่บ้านนะคะซึ่งปกติศิลปินบางท่านก็อาจจะไม่ค่อยค่อยรับเป็นที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออลองชวนเพื่อนๆมาร่วมสนุกกันดูเท่านั้นเองอะค่ะแต่จริงๆเราวางไว้ตั้งแต่สี่โมงนะคะคือเพื่อนๆก็จะเริ่มมากันตั้งแต่ตอนเย็นแล้วใครเดินเข้ามาแล้วก็แบบอ่ะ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 เราก็แบบว่าเหมือนกับเราก็ทุกคนก็ตื่นเต้นที่ที่จะได้จะได้แบบมามาร่วมสนุกกันนะคะแล้วก็ตั้งแต่เอาตั้งแต่ที่เจ
ครับ
เดินเข้ามา ในห้องเลยนี่ค่ะก็คือแบบ
ครับ
ไม่เราไม่ได้นั่งกันเลยแล้วก็มีแต่ความสนุกมีแต่เสียงหัวเราะไม่มีนาทีแห่งความแบบเงียบๆหรือว่าแบบเศร้าๆหรือว่า เบื่อๆเลยอะค่ะคือมันก็ทั้งทั้งชั่วโมงกว่าเนี่ยมันเหมือนกับเราก็สนุกทุกคนก็บอกโอ้มันเหมือนกับ เออไม่ได้ไม่ได้สนุกอย่างนี้มานานแล้วแล้วก็บางคนก็บอกว่าไม่ได้หัวใจเต้นแรงแบบนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เจเขาก็เต็มที่เขาก็เตรียมเตรียมเพลงแล้วก็รวมถึงเครื่องเสียงอะไรต่างๆซึ่งซึ่งเราไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะคะ
งี้พี่ดาวบอกเพื่อนๆก่อนไหมครับว่าจะมีพี่เจมาเล่นหรือว่าเซอร์ไพรส์กันในวันนั้นเลยครับพี่ดาว
ก็ก็ก็บอกนะคะเพราะว่าจริงๆมัน กำหนดไม่เกินยี่สิบห้าคนแล้วเราก็รู้สึกว่า ทุกคนต้องอยากมาแน่ๆเลย
พี่ดาวครับกับรูปแบบของ
ค่ะ
New Normal พี่ดาวรู้สึกยังไงบ้างครับที่คนไทยต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะครับพี่ดาว
พี่ว่าหลังๆการจัดงานแบบที่เป็นกลุ่มย่อยๆก็ก็มีให้เห็นอยู่ อยู่แล้วนะคะแล้วก็แต่ลักษณะของคอนเสิร์ตเองเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นแต่แต่ว่าสำหรับตัวตัวของพี่เองแล้วก็ที่บ้านเนี่ยจริงๆเราชอบ การจัดแบบนี้ที่มันอบอุ่นแล้วก็เราสามารถ เอ่อเหมือนกับ เชิญเพื่อนๆหรือคนสนิทเพื่อนลูกเพื่อนสามีเพื่อนพี่เพื่อนน้องนะคะมาร่วมสนุกกันแล้วมันก็เป็นอะไรที่อบอุ่นใกล้ชิดแล้วเราก็ไม่ต้องไม่ต้องอายใครเวลาเราเต้นหรือเราอยากจะร้องอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เป็นอะไรที่ที่ก็ ก็เป็นความสุขเป็นความสนุกไปอีกแบบนึง
ครับขอบคุณมากนะครับพี่ดาวครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ enjoy ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ